แผงจินหยวนสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ แผงโพลีสามร้อยสามสิบวัตต์นะสองแผงต่อ ขนานกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับ ลากไปด้วยสาย เคเบิลนะครับ ตอนแรกก็ต่อต่อกับเครื่องซูเออร์นะครับ สาม เค นะครับ ตัวใหม่นะครับ สามพัน วัตต์ มีอาการแบตบวมนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่ บี เอ็ม เอส ตอนนี้ใส่ บี เอ็ม เอส ไปแล้ว บี เอ็ม เอส อันนี้เป็น บี เอ็ม เอส สิบหก เอส นะฮะแต่เราต่อแค่ แปด เอส หนึ่งร้อย แอมป์ เก็บสายที่เหลือไว้ มาดูนะครับเพราะว่าแบตมันบวมนะครับ ผมก็เลยตัดวงจรออก ก็เลยทำการแก้ไขแล้วแต่มาดูครับก็เลยใช้ ซูเออร์แดงนะครับพันโวลต์เนี่ยตัวเดิมนะครับ ดูนะครับสองแผงเอง ต่อผ่านเลยนะฮะ เวลาไม่อยู่บ้าน สามจุดหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้วิ่งไปสี่แอมป์นะครับเหมือนโม้นะครับ แผงแค่สองแผงนะครับ แดดอ่อนนะฮะแดดอ่อนหน่อยๆ ก็ยังวิ่งสองแอมป์นะ เมื่อกี้จะวิ่งลงไปนะครับจะไปเอาโทรศัพท์มาให้ ให้ดูครับประมาณ เก้าร้อยแอเก้าร้อยวัตต์เลยครับวิ่งได้ไงเก้าร้อยวัตต์ ผมนี่งงเลยครับก็เลยต้องรีบวิ่งพอดียกแบตเตอรี่ขึ้นมา จะมาประกอบนะ ประกอบซูเออร์ พอเห็นมันแดดมันออกดีครับ ยิ่งแดดดีๆนะฮะ แผงก็ไม่ได้วาง โดดเด่นอะไรครับก็ตามภาษา นะฮะสองแผงนะฮะ วิ่งย้อนกลับมานะฮะ แผงโพลีนะครับสามร้อยสามสิบวัตต์คูณสองครับตอนนี้ก็บ่ายๆ สี่แอมป์นะครับดู สามจุดเก้า สี่แอมป์ แดด แดดถูกแล้ว เก้าร้อยครับ แปดเก้าร้อยวัตต์นะครับ โอเวอร์ครับ เครื่องนี่ เครื่องนี่โกงหรือว่า แผงปลอม หรือว่าแผงผลิตไฟได้โอเวอร์เกินสเปค ดูนะครับ แผงผมได้มาแค่สองแผงเอง ดูครับ ดูแอมป์ครับ เก้าร้อยวัตต์นะครับ ชั่วขณะเหรอครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้สายผมนะ ผมต่อนะครับ ก็คือ สองจุดห้า นะครับ มันมีสามเส้นนะฮะ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า เป็นกาว เป็นสาย วี ซี ที นะฮะ บวกกาวฮะ ทั้งหมดมันมีสี่เส้นก็เอามาผสมกันให้ได้เป็นคู่ครับ อันนี้แดดล่มๆนะฮะ ล่มๆ แดดตกแล้วแดดตก ตอนนี้ผมนั่งทำ บี เอ็ม เอส อยู่ครับ เพราะว่าได้ บี เอ็ม เอส มา มันเป็น สิบหก เซลล์ครับ แล้วเรามีแบตแค่แปดเซลล์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ รุ่นนี้มีบลูทูธด้วย มีวัดอุณหภูมิ แบตกับกระบุมตัว บี เอ็ม เอส ฮะ แต่ยังไม่ได้ติดกาว ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด อันเนี้ย มาเซตค่าแล้ว ใครเซตค่าไม่เป็นนะครับ ผมจะมีลิงก์ให้เซตนะครับ ก็ได้มาจากพี่ๆน้องๆใน YouTube เลยครับ ดูแดดนะครับ เครื่องนี้ซื้อมา สองพันเก้าร้อย นะครับ โอ้โห แผงสองแผง ดูฮะ ไม่ได้ต่ออะไรครับเนี่ย ก็คือ วิ่งมาจากข้างล่างเลยครับเนี่ย เส้นหนึ่ง วิ่งมาเข้าเครื่อง ดู เก้าร้อย วัตต์ วิ่งมาเข้าง่ายๆเลยครับ แล้วก็ออกไป ไปเข้าซอนออฟพาว เข้าไฟบ้าน เอาไว้ปิดเวลาไม่อยู่บ้านครับ นี่แดดจัดๆเลยครับ ตอนนี้ สี่แอมป์ครับ เก้าร้อยยี่สิบ วัตต์ โอ้โห คุณว่าโม้ไหมครับเนี่ย ผมว่าโม้นะ ผมผลิตมา สองร้อย หน่วยละ เห็นไหม เดี๋ยวจะประกอบตัวนี้ต่อครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ Benz Diy จะมารีวิวตัวนี้ให้ดูครับ มันเป็นบายพาสด้วยครับ on grid ด้วย ยี่สิบสี่โวลต์นะฮะ จะใส่ ดี ซี ก่อนครับ สายก็เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่สายอ่อนครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องมีเบรกเกอร์เยอะ แต่เรามี protect แค่นี้ครับ อันนี้ไม่ได้ต่อนะครับ ไม่ต่อ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ กับเจ้ากิดแดงครับซูเออร์ ซูเออร์มิเตอร์หมุนย้อน ตามสโลแกนของเรา มีแค่สองแผงนะครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ